กับสวัสดีค่ะยายนวลค่ะ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณแม่
อืม
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของ คุณยายนวลหรือว่าป้านวลเนาะค่ะ
จ้า
ได้ยินว่าเพิ่นฝันเพิ่นสิฝันจังไดก็เล่าเรื่องความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเราฟังหน่อยค่ะ
จ้า ฟังแต่ยังว่าเขาเอิงไปทำบุญไปทำกระทาน
ค่ะ
บางคำที่นี่ยังว่าคนก็หลายหลายคือไงว่า อันพญานาคอย่างนี้ประตูเลยยังมาเข้าไปคนหลายหลายยังเข้าไป
ค่ะ
แต่มันหลายค่ะคน ไปทางกระทานคนหลายเอาแง่กินไปจงเทงทงเทงไปอ่ะยังว่า เจ้าเห็นอานเจ้าของอาเก่า เห็นอัน อางูอาดำเห็นบัดผู้คนไปทำบุญ
ค่ะ
หลาย แต่ยังว่าเข้าไปทั้งกระทานไหนนี่ไปทั้งกระทานครับค่ะ ไปเอาหมอไปแห่หมอหมอไง หมอตัวขาวๆไปส่งปับโดด แต่ยังว่า เจ้ามาอยู่บ่พี่นางเพิ่นว่า อีหยัง อยู่ไว้ครับกลางอ่ะ มาอย่างว่าว่าใส่ละงาอยู่ใส่อ่ะอยู่ห้องแม่นบ่ตายแล้วไงงา
ย่าก็ตายแล้ว
ตายแล้วงาก็ตายแล้ว
ม่วนอายังแม่นบ่
ยังบัดกูคนพวกอาดำอางูอาเป๋าเห็นบัดกูคน
ค่ะ
พี่น้อง เห็นบัดกูคนยังว่า
ค่ะ
อันใส่ละอันงาอยู่ใส่อยู่ห้องว่าจังบ่ ใส่ละอันไอ้ใบเองเดียว ไอ้ใบก็เห็นว่าจังว่าพม่าผมอยู่ที่วัดผมโง่ บ่ข้างได้มาว่าซั่น แต่ว่าเฮาฮู้ว่าผัวเฮาตายแล้ว มาเฮาเห็น ผัวเฮาตายแล้วเป็นหยังกูฝันเห็นเฮาว่า ย่าก็ตายแล้วปู่ก็ตายแล้วย่าก็ตายแล้วเป็นหยังกูฝันเห็นเบิดทุกคน
ฝันเห็นแต่หมวดตายเนาะ
โอ้ยก็ยังว่า
ฝันเห็นแต่คนตาย
แม่งเบิดเลยบาดเล็กน้อยก็ มาใกล้ๆย่าใส่ย่าอยู่ไสอ่ะพวกอยู่สวนเนี่ยไปเห็นอยู่ย่า ก็เห็ดสวนแล้วแล้วรกหญ้า
ค่ะ
ย่าง
ค่ะ
เล็กน้อยก็ย่างมาหาเฮ้ย บักยาคิดไปใส่อะมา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 หาบัก มามาเฮาสิอุ้มเอาเฮาอุ้มเอาบัก เฮาสิอุ้มเอาเฮาสิเอามาเนี่ยว่าลูกเฮา เฮาสิเอามางำ ลูกนะ เล็กน้อยเนี่ยก็ แต่ประมาณนั้น4 ปี
4 ปี
เออ4 ปี
อันในความฝันคิดว่าลูกเจ้าของ
เอ้ยว่าลูกเจ้าของเนี่ยเฮาสิเอาเมืองเนี่ยเฮาสิมาบ้านเฮาสิมาเฮาไปทางกระทางเฮาเห็นลูกเฮาเฮาสิเอามางำ ลูกเฮาเฮาว่าลูกเฮา เฮาว่าลูกเฮาบักเหลือง
ค่ะ
เฮาว่ากันค่ะเด้ เฮาว่ากันซั่นเด้เฮาว่า
ค่ะ
เว้ากัน
ค่ะ
เจ้าสิเฮ็ดจังไดอะพี่นางไม่กูก็คันแล้วก็มึงอะตัวบ่แข่งว่า เจ้าบ่ทาผัวเจ้าบอกโอ้ย ทาเพิ่นก็เมื่อน้ำก้องหรอก บ่ได้ยากดอกเฮาอะ
ค่ะ
อุ้มลูกให้ลูกน้อยอะมาเลย เฮา
ค่ะ แต่เก่าว่าคันฝันว่าได้ลูกน้อย ว่าลูกเจ้าของ
คือไงลูกน้อยเฮาอุ้มเอาเลย
ป่านี้สิเข้าเนาะ
โอ้ยเฮาอุ้มเอาเหรอเฮาอุ้มเอามาบ่ว่าเมื่อเฮาก็อุ้มเอาลูกใส่นี่
เลขเนาะ ค่ะ
เฮาอุ้มเอาลูกเฮา อุ้มเอาเฮาเมื่อเฮาว่า
ค่ะ
เฮาก็ได้เฮาก็มาเลย เฮาก็หูเมื่อ
ค่ะ คลิปหน้าก่อนๆป้าฝันว่าเอาลูกเนาะ
ค่ะ
เข้าเนาะ
ค่ะ รอบนี้ก็ฝันว่าได้อุ้มลูกอีก
อุ้มลูกยังว่าอุ้มลูกอุ้มเฮาก็
ค่ะ
มาก็มึงสิเมื่อบ่งาเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเพิ่นของเพิ่น อ่างก็อยู่เทิงเถียงเทิงเฮือนเฮาฮู้ว่าอ่างอยู่เทิงเฮือน เอาดำ
ค่ะ
คนน่ะบ่ให้ตายหรอกยังอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เอาดำพวกเอากาวเอากาวเอาดำเอาเป๋าเอาหมูนั่งเบิดผู้คน อยู่เทิงเฮือนเบิดพวก ก็ผัวห้ามอยู่วัดบางครั้งเราว่าอยู่วัดเราว่า
แต่ว่า มีแต่สามีผู้เดียวที่เสียชีวิตเนาะ
งาก็ตายผู้ก็ตาย
ย่าก็ตาย
ฝันเห็นคนตายสามคนเป็นปู่เป็นย่าเป็นสามีเพิ่นนะ
ค่ะ อื
แมง
ม
ค่ะ
เฮาก็อุ้มเอาบักลามันย่างมาย่างมานำมาแต่ช่างนั่น งา
อืม
ค่ะ
ย่างมาย่างมาไวไวบักลาบ่เมื่อบ่เฮาก็อุ้มเอาเลย
เห็นอยู่ในวัดนั่นบ่ลูก
อยู่ในบ้านมาแต่วัดออกมาเฮือน
โอ้ ค่ะ ค่ะ
เฮือนเก่า
สุ ค่ะ
เฮือนเก่า
ค่ะ
เฮือนเก่า มันก็มีสวนเนาะ
ค่ะ
เฮาจื้อไว้ภาคกลางน่ะ
ค่ะ
ย่างมาย่างมา บักลาเมื่อว่าซั่นว่ามันก็ย่างมาหาเฮาก็อุ้มเอาใส่รถมาเลย
ค่ะ แต่ว่าให้แม่ตีเป็นตัวเลขนี่สิตีตัวใดเป็นตัวใด
เรียกบอก
ค่ะ
ผัวเฮาอะตาย37ตาย
คน 37
37
37 ปี
เออ
อืมค่ะ
37ปี
อายุเพิ่นตอนเสียชีวิตเนาะค่ะ แสดงว่าเพิ่นเสียชีวิตไปนี่โดนแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
37 โดนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหังงานนั่น มันก็เป็นเก่าซะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเก่าเป็นเก่าเขาคัก
ค่ะ ค่ะเพอผู้เฒ่าเนาะ
เออผู้เขา เป็นเก่า
เนี่ย ย่าปู่ก็ตายเนาะ
ตายเบิก
หรือว่า
เล็กน้อยมันสิมันก็เป็นหยังมันก็เป็น ขี้ก็มันก็4 ปี เฮาว่าอีหยังมันก็เป็น
ค่ะ
มันก็4 ปีแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เฮาอุ้มเอา
บางครั้งก็บ่แน่ถ้าแปลตีเป็นตัวเลขค่ะถ้าตีเป็นเนาะมันสิเกี่ยวกับคนตายถ้าตีได้นี่ไปก็ย่างมาก็มาพ้อเด็กน้อยบางทีก็สิโชคเนาะ
ค่ะ
มัน
มันย่างมาหาย่างว่าย่างมาเป็นน้ำงาย่างมาเฮาก็อุ้มเอามาบักลาเมื่อเฮาว่าอุ้มเอาเฮาก็ใส่เฮาก็พามา
ค่ะ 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 ค่ะ
พามาบ้านลูก
แต่ว่าสำคัญเด้ฝันเห็นคนตายสามคนพร้อมกันเนาะ
ค่ะ ตีเป็นตัวใดคุณแม่คันให้คุณแม่ตี
ตายสามคนพร้อมกันเนาะ
ค่ะ
ฝันเห็น
เฮาว่า เก่ามันมาอยู่ไว้ เก่า
930จังซี่บ่
930ก็ได้เก่าเลี้ยงน้อยมันก็4 ปี
ค่ะ
4 ปี940
ค่ะ940หรือว่า039เนาะ
039
ค่ะ เพราะว่าคนตายสามคน ตายนี่ก็ศูนย์เนาะ
ตาย ผัวก็ตายย่าก็ตายปู่ก็ตาย
ค่ะ
ตายเบิด
กับผู้เฒ่าเสียชีวิตเนาะ
อืม
930 940สิบ่
เออนั่นล่ะ
ค่ะหรือว่า039จังซี่บ่
เอาจังซั่นก็ได้
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเป็นฝันดีเนาะหลังจากออกมา จากวัดเนาะ ก็มา
มาบ้านเลยเฮา มาบ้าน
บ้านมาพ้อเล็กน้อยเนาะ
มาพ้อเด็กน้อยยังว่ากับย่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณป้ามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ก็ทำนี่อ่ะคือไหวกันเนี่ยมาอีหลีเดียวเฮา
ค่ะ
เอ้ยมันจังไดจังอุ้มเอาลูกนะแต่มันเฮาว่า
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเนาะป้าเนาะที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเรารับชมรับฟังขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่นวลเนาะค่ะเนาะ930 940ค่ะแล้วก็039เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะซื้อหมุนเอาตัดเอาในนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมอายุสามีที่เสียชีวิตไปแล้ว37ปีค่ะประจำงวดวันที่1มิถุนายนค่ะ2567ค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นย่าแล้วก็ฝันเห็นสามีที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตีเป็นตัวเลข930 940แล้วก็039ค่ะให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของแม่นวลเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1มิถุนายน2567ค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็ สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ